สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเลี้ยงหลานนะคะ พี่น้อง ทักทายสบายดีกัน ขอให้มีความสุขค่ะ เช้านี้ก็เลี้ยงหลานเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายกันยามเช้าเช้า อยู่กับน้องยี่หวาค่ะ อายี่หวาจ้า อาจ้าเอ อาจ้าเอ จ้าเอยี่หวาจ้า อ่ะ <laughs> อ่ะอ่ะอะไรอ่ะฮะ อ่ะอะไร อ่ะอะไรคะอืม อืม มันเขี้ยวเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ อืมเลี้ยงหลานค่ะพี่น้อง เลี้ยงหลานเลี้ยงหลาน เอ้าหันหน้าหนีกล้องแล้วน้องยี่หวา ไอ้ยี่หวาหันหน้าหนีกล้องแล้วไอ้ยี่หวาหันหน้าหนีกล้องแล้วอืม อืม อ่ะ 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 <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ เอา เอาอะไรแอะอะไรไม่อยู่แล้วอะไรไม่อยู่แล้วแอะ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  แอะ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  จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เอามองกล้องหน่อยลูกจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ น้องยี่หวานะคะอ่ายี่หวายี่หวาอ่ะมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยเออมองกล้องให้ย่าหน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะเอ้าไม่อยู่แล้วพี่น้อง อ่าอ่าจ๊ะเอ๋ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านอ้าวอ้าวลองละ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  ลองละจะไปไหนไปไหนจะไปไหนไปไหนไปเที่ยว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 ไหนคะ อืม บ๊ายบายค่ะ